หลวงปู่ทวดนะครับ ที่อุโบสถสวยมากครับผมอลังการนะครับผมครับ ตรงนี้เป็นลานพญานาคครับโอ้ใหญ่มากโอ้ย <laughs> ไอ้โอ้กระเด็น ให้อาหารปลาคราฟวันนี้ครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวกันที่นะครับ วัดดอนใหญ่ครับผมครับ จังหวัดปทุมธานีครับผมครับอยู่แถวๆลำลูกกาครับ แถวคลองแปดครับผมครับ อุโบสถนะครับ ใหญ่มากครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในเป็นยังไงบ้างครับผมครับ นี่เลยครับ โอ้นี่ครับ มีหลวงปู่ทวดด้วยครับ แล้วก็มี หลวงปู่โตนะครับองค์พระรังสีครับอุโบสถใหญ่มากครับ เดี๋ยวสักครู่พาขึ้นไปชมข้างบนนะครับผม อ๋อนี่ครับผมครับ เป็น หลวงปู่ทวดนะครับ ที่อุโบสถสวยมากครับผมอุโบสถเป็นสีเงินนะครับ นี่เลยเราจะพาเข้าไปชมด้านในเป็นยังไงบ้างครับผมครับ ฝั่งโน้นเป็น หลวงปู่โตนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เลยครับ หลวงปู่โต โอ้ครับอุโบสถ ใหญ่ครับมองจริงไงมองเรามองด้วยตาเปล่าเหมือนเล็กนะแต่ยุน เรามองในกล้องเหมือนเล็กครับแต่ยิ่งใหญ่นะครับผมครับ นี่เลยครับ อุโบสถถือว่าสวยนะครับ งามนี่เลย นี่เป็น นี่ครับหลวงปู่โตครับ ครับ เรามาในช่วงบ่ายอากาศจะร้อนหน่อยครับ หลวงปู่โตสวยจริงครับนี่ครับ เข้าไปชมด้านในกันเป็นยังไง เป็นแก้วนะครับเป็นสีเงินเลยครับมี ประดับกระจกด้วยนะครับ กระจกเข้าไปดูด้านในครับ นี่เลยครับ
ผ้าใจได้นะคะถวายหลวงพ่อใจดีตามกำลังศรัทธา
ครับ นี่เลยครับ สวยเลยครับผมครับโอ้โหสดเป็น พระพุทธรูปสีขาวนะครับ ไปเลย โอเคครับผมครับเราก็ได้เข้าไป ชมอุโบสถนะครับ ข้างในเลยว่าสวยงามครับมีพระพุทธรูปองค์สีขาวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ที่ลานพญานาคต่อนะครับผมครับเห็นว่ามีลานพญานาคด้วยนะครับโอ้ฝั่งนี้แดดจ้านะครับ นี่ฝั่งนี้ก็ แสงถือว่าแรงนะฮะตรงนี้ครับฝั่งนี้ก็สวยเลยดูครับ นี่โดนแดดนี่สวยครับมา อุโบสถโดนแสงแดดฝั่งนี้สว่างดี นี่ก็เป็นบริเวณด้านในนะครับ นี่เลย สายมูต้องมาครับวัดนี้นะครับ ก็ถือว่า ครับ ร่มรื่นดีนะแต่ว่าอากาศอาจจะร้อนหน่อยในช่วงนี้บ่าย 2 โมง เดี๋ยวเราจะไปที่ลานพญานาคครับตอนนี้จะเป็นรถที่ จะพาไปลานพญานาคนะครับ จตุคราม ไม่ใช่จตุครามดีครับ ท้าวเวสสุวรรณไม่ใช่จตุคาม <laughs> ท้าวเวสสุวรรณนะครับฝั่งโน้น นะครับ วัดนี้ก็ว่านะครับวัด ดอนใหญ่นะครับคลอง8ปทุมธานีครับ ถือว่าเป็นวัด ที่สายมูนะครับต้องมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ลานพญานาคครับเป็นบ่อปลาคราฟบ่อปลาคราฟ หยอดตู้ก่อนเรา <laughs> เดี๋ยวมาลงมา
มีแมงไหม
ให้อาหารปลาหน่อยลูก
มันใหญ่ใช่ไหม
ถอดรองเท้าเดี๋ยวไปดูข้างบนครับเป็นยังไงบ้าง อู้ปลาคราฟเยอะมากเลยครับ โอ้นี่เลย เพียบเลยครับ ครับ ครับเพียบเพียบ มาทางนี้ก่อนแม่ ให้อาหารปลา เอาโอ้โหมาเพียบเลยเร็ว พี่ให้บิวดิ ให้อาหารดิเร็ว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 พ่อจะเอาหน่อย โอ้ โห มันดูดกินยังไงอ่ะ <laughs> โอ้โหเยอะมากอ่ะ โอ้ ให้อาหารปลาก่อนนะครับ นี่เลยให้อาหารปลาซะหน่อย อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ นี่เลยมาแล้วเอา
ฟิวบอกว่าไม่ถูก
เยอะฮะโอ้โหนี่ครับดูดิ โอ้เป็นเลยเนี่ยจับได้เลยเนี่ยโอ้ย
ไม่ชอบอย่าไปจับเขา
ไอ้ นี่ไง นี่นี่ เร็ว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 อย่าดีแล้วเว้ยอย่าดีแล้วเว้ย เอ้ย เอ้ย เอาไหม โอ้ย <laughs> ดูครับ ครับเยอะมากครับ นี่เลย โอ้โห เยอะขนาดครับ ไอ้ โอ้กระเด็น ให้อาหารปลาคราฟวันนี้ครับ นี่เลย ปลาคราฟเยอะครับสวยงามครับผมครับ สวยงามเลยครับผม คราฟเยอะเลย
เข้ามาถ่าย
เลย <laughs>
ฉันบอกปลาคาร์ฟ
มายังมาหมดยัง ยาวนะฮะ ปลาเยอะจริงโอ้ย <laughs> ปลาเยอะจริงครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็มี โอ้โหนี่ครับ เดี๋ยวครับเราก็ได้ให้อาหารปลาคาร์ฟเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะไปต่อเราจะไปดูที่ลานพญานาคจะเป็นยังไงครับผมครับ
ตามประจำวันเกิดก่อนนะคะ
ครับผมขออนุญาต พาชมนะครับ ลานพญานาคครับที่วัดดอนใหญ่ครับผมครับมาดูครับ นี่เลยครับ ตอนนี้กำลังก่อสร้างครับผมครับโอ้โหนี่ครับถ้าเสร็จนี่จะสวยงามมากเลย เดี๋ยวพาไปดูครับผมครับ นี่ครับผมครับปางเปิดโลกครับผมครับเป็น นี่เลยครับ โอ้ นี่ถ้าเสร็จนี่จะสวยงามมากตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะครับผม แต่ก็สวยครับผมครับ เป็นพญานาคองค์สีขาวเลยฮะ นี่เลยครับ โอ้นี่ครับจะมา โอ้นี่ครับสวยงามมากครับผมครับ นี่เลยครับ ครับผม ว่าสวยงามครับผม ดูครับตอนนี้จะเป็นสะพานพญานาคครับตอนนี้ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับ พาไปดูครับผม โอ้ถ้าเสร็จนี่จะสวยงามมากครับดูครับโอ้โหครับ นี่เลยครับดูครับ โอ้โหอลังการมากเลยครับดูครับ นี่เลยนะครับ โอ้อลังการนะครับผมครับ ตรงนี้เป็นลานพญานาคครับโอ้ใหญ่มากตอนนี้ยังก่อสร้างยังไม่เสร็จครับกำลังอยู่ใน การก่อสร้างครับ แต่ว่าก็สวยงามนะครับขนาดยังไม่เสร็จนี่ก็สวยงามแล้วนะครับนู่นครับดูสะพานนู่น นู่นกำลังก่อสร้างเห็นไหมครับนู่นนู่น นี่เลยครับเป็นซุ้มพญานาคเลยตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวว่า นี่เลยผมขอขึ้นชื่นชมความสวยงามอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ ความศรัทธานะครับโอเคครับนี่ครับดูครับ ตรงนี้ครับถ้าสร้างอะไรเสร็จทุกอย่างแล้วเสร็จทุกอย่างน่าจะโอ้โหเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ถือว่า นะครับ ยอดฮิตเลยครับผมครับ นะครับเป็นลานพญานาควัดดอนใหญ่นะครับ คลองแปดปทุมธานีดวงนู้นครับผมครับนู่นครับ กำลังก่อสร้างครับผมครับ อันนี้เป็นซุ้มพญานาคทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โหครับดูครับสวยงามครับอลังการ ใหญ่โตครับผมครับ โอเคครับผมครับ ไปแล้วครับผมครับ ชื่นชมอีกครั้งหนึ่งฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้สำหรับการมา เที่ยวนะครับวัด ดอนใหญ่นะครับผมครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปไหนครับผมพบกันใหม่ครับผม ขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมครับผมครับ โอเคครับผมครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม